สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผม ทำไมช่วงนี้หน้ามันเหี่ยวเหี่ยวนอนดึกนะฮะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง ต้องบำรุงหน่อยฮะช่วงนี้ฮะหน้าเหี่ยวไปหมดแล้วฮะนอนดึกทุกวันเลยครับช่วงนี้อัดคลิปตัดคลิปครับก็ทำเพื่อเพื่อนๆชาว XC ของเราทุกคนนะที่ติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงงาน VS
Round one. Fight!
ที่เป็นงานกาชาปองนะฮะในราคา 300 เยนนะมันเราพูดกันถึงงานกล่องงานตัวใหญ่มามากแล้วเรามาพูดกันถึงงานที่เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนน่าจะเข้ามาลองสัมผัสก่อนนะฮะก่อนที่จะมาซื้องานตัวใหญ่หรือจะไปซื้องานที่มันเป็นพวกงานเรซินหรือจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆฮะเราก็ต้องเริ่มจากงานตัวเล็กๆก่อนงานกาชาปองเนี้ยงานจะมีงาน HG งาน VS นะครับผมก็มีหลายๆงานเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละงานก่อนส่วนวันนี้เราจะมาพูดกันถึงงาน VS ครับผม VS คืออะไรใช่ไหมฮะ VS คือ VS ภาษาอังกฤษย่อมาจากคำว่า versus versus <laughs> ภาษาอังกฤษเนี่ยกระแดะจริงๆแปลว่าการต่อสู้นะครับผมมันก็จะเป็นโมเดลทำออกมาในรูปแบบการต่อสู้กันระหว่างกันนะระหว่างกันแล้วก็คือการต่อสู้ระหว่างกันนะฮะก็จะทำเป็นโพสท่าต่อสู้คู่กันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่างาน VS ออกมากี่งานแล้ว แล้วก็ออกมาตั้งแต่ปีไหนบ้างนะครับเราจะมาเริ่มกันทีละงานเลยนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับไปกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะงาน VS ออกมาทั้งหมดกี่ชุดแล้ว แล้วออกมาปีไหนบ้างนะครับผมเอานะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเริ่มกันตั้งแต่ชุดแรกของงาน VS นะครับผมงาน VS ชุดที่1นะฮะออกมาตั้งแต่ปี 2016 ครับผมเป็น เดือน 12 นะฮะน้ำก็นองเต็มตลิ่งเขาทั้งหลายชายหญิงไม่ใช่ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2016 นะครับเป็นชุดแรกครับออกมาทั้งหมด5ตัวนะครับเป็นงาน VS ที่มีทั้งมีโกคูแบ็กแล้วก็ซามาที่เป็นโกคูแบ็กรวมร่างกันแล้วก็โกคูกับเบจิต้าเป็นซูเปอร์ไซยาบูนะฮะ ก็เป็นชุดแรกที่ออกมาครับผมมาดูกันชุดที่2เลยครับชุดที่2ฮะออกมาปี 2017 ครับผมเดือน 3 ครับก็ห่างกันประมาณ3เดือนนะครับ3เดือนก็ออกมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ในราคา300เยนนะฮะงาน VS 300 เยนคือตัวละ300 เยนนะไม่ใช่ว่าทั้งหมด300 เยนนะครับก็จะมีบิลโกคูซอสแดงนะฮะแล้วก็โกจิต้าซูเปอร์ไซย่าโฟนะครับแล้วก็โบลี่ในภาคชุดเก่านะฮะเป็นภาค original นี่ฮะก็ออกมาหมด4ตัวครับผมนะฮะชุดต่อไปครับชุดที่3ฮะออกมาปี 2017 ครับผมก็เริ่มออกมาขายตอนเดือน 5 นะฮะห่างกันประมาณ 2 เดือนภายในปีเดียวกันนะคือออกมาติดติดกันเลย ก็มีทั้งหมด 4 ตัวครับ มีฟรีเซอร์โกลเด้นแล้วก็มีโกเทนทั้งซูเปอร์ไซย่า3แล้วก็โกคูซูเปอร์ไซย่า3เบจิโต้ครับผมซูเปอร์ไซย่าบูนะฮะอันนี้ออกมาทั้งหมด 4 ตัวครับชุดนี้ ชุดต่อไปชุดที่ 4 นะฮะนี้ออกมาปี 2017 เหมือนกัน ออกมาเดือน 8 ครับผมห่างกัน 3 เดือนออกมาทั้งหมด 5 ตัวนะฮะชุดนี้ก็มีตามภาพเลยครับมี จีเดนแล้วก็มีจาเนบ้านะฮะแล้วก็โกจิต้าแล้วก็โกคู2ร่างครับผมร่างซูเปอร์ไซย่ากับซูเปอร์ไซย่าบูนะฮะก็คือจริงๆงาน VS ก็คืองานกระชับปองคล้ายๆงาน HG นะฮะแต่มันน่าจะตัวเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเรามาทำเปรียบเทียบกันดีกว่าว่า VS กับ HG มันจะแตกต่างกันไหมนะครับชุดต่อไปครับผมชุดที่ 5 นะฮะออกมาในปี 2017 เหมือนกันเดือน 11 ครับผมโอ้ออกมาห่างกัน 4 เดือนนะออกแล้วครับชุดนี้ออกมาทั้งหมด 5 ตัวนะฮะก็มีใน 17 ครับแล้วก็เบจิต้า 2 ตัวเลยเป็นร่างซูเปอร์ไซย่ากับซูเปอร์ไซย่าบูแล้วก็เป็นโบลี่ไม่มีเป็นซูเปอร์ไซย่า3นะฮะอันนี้ก็น่าทำขึ้นมาเป็นภาคซูเปอร์ฮีโร่หรือไม่ก็เป็นภาคอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นโกคูกระโดดต่อยนะฮะชุดต่อไปฮะเป็นชุดที่ 6 ครับของงาน VS ก็ออกมาปี 2018 ฮะอันนี้ทิ้งระยะห่างหน่อยนึงห่างกัน 5 เดือนนะออกมา 5 เดือนเลยนะห่างออกมา 5 เดือนออกมาทั้งหมด 4 ตัวเมทัลคูลเลอร์นะฮะแล้วก็เป็นโกคู2ร่างฮะเป็นซูเปอร์ไซย่ากับอัตตนิยมแล้วก็จีเดนนะครับชุดนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาดูได้ครับราคาไม่แพงครับตอนนี้ราคาลงหมดครับพวกนี้ราคาตกจริงๆตกจริงๆตกจริงๆราคาไม่แพงเลยจริงๆนะบอกตรงๆเลยว่างานกาชาปองตอนนี้นะตัวละ100 90 80แทบจะฟรีแล้วนะทุกวันนี้แทบจะฟรีเลยนะอ่ะฮะชุดต่อไปดีกว่าชุดที่ 7 ครับผมออกมาในปี 2018 ครับเดือน 7 นะฮะออกมาทั้งหมด 4 ตัวภาค Dragonball Super Hero นะฮะก็เป็นภาคอีกไทม์ไลน์หนึ่งอีกมิติหนึ่ง <laughs> อีกไทม์ไลน์หนึ่งเลยไม่ได้เกี่ยวกับภาคหลักเลยนะครับก็จะมีเนี่ย2ตัวไอเนี่ยชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามฮีโร่เท่าไหร่ผมดูแต่ภาคหลักนะครับก็จะมีเนี่ยฮะ4ตัวตามภาพเลยก็ลองดูฮะนะฮะอย่าว่ากันนะมันคนละจักรวาลกันชุดต่อไปฮะชุดที่ 8 ครับก็เป็นชุดที่ออกมาในปี 2018 เดือน 10 ก็ออกมาทั้งหมด 5 ตัวก็จะมีโกคูแล้วก็มีปีศาจมังกรในภาค GT นะแล้วก็เป็นบาดักซูเปอร์ไซย่า3แล้วก็มีเบจิโต้2ร่างครับผมร่างบูกับร่างซูเปอร์ไซย่าธรรมดาชุดต่อไปครับชุดที่ 9 นะครับผมออกมาในปี 2018 ครับผมเดือน 12 ออกมาทั้งหมด 5 ตัวครับมีทั้งมีโบลี่ซูเปอร์โบลี่นะอันนี้ภาคนี้คือภาค movie ปัจจุบันนะครับอันนี้แล้วก็เป็นเบจิต้าที่เป็นปล่อยพลัง Final Flash นะแล้วก็โกจิต้า2ตัวครับเป็นร่างบูกับร่างธรรมดาชุดต่อไปครับชุดที่ 10 ครับผมโอ้โหออกมา 10 ชุดแล้วนะใครยังไม่สะสมนะก็ลองไปหาดูได้นะครับไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะเป็นภาคฮีโร่เหมือนกันนะฮะ2ตัวนี้ทั้งหรืออะไรสักอย่างรวมร่างกับใครไม่รู้ผมก็ไม่ได้ติดตามอ่ะต้องขอโทษจริงๆแล้วก็มีฟรีเซอร์กับโกคูนะครับผมมีทั้งหมด4ตัวครับชุดที่ 10 นะครับ 2019 เดือน 3 ชุดที่ 11 ครับผมโอ้โหออกมาเยอะมาก ออกมาภายในปี 2019 เหมือนกันฮะเดือน 6 ครับ ออกมาทั้งหมด 4 ตัวก็เป็นภาคซูเปอร์ฮีโร่2ตัวแล้วก็ธรรมดา 2 ตัวในภาคตอนเซลนะอันนี้น่าเป็นตอนเซลที่เป็นโกฮังกับโกคูปล่อยพลังขึ้นเต่าต่อไปครับ ชุดที่ 12 ฮะโอ้โหออกมาเยอะมากเลย ชุดที่ 12 ฮะออกมาในปี 2019 เดือน 10 นะฮะก็ออกมา 4 ตัว ก็จะมี เป็นภาคโอ้นี่เป็นภาคฮีโร่2ตัวเลยนะแล้วก็เป็นโกฮังกับบูฮะโกฮัง Ultimate กับบูครับผมชุดที่ 13 ครับออกมา 4 ตัวเหมือนกันฮะออกมาในปีพ.ศ. 2019 เหมือนกันฮะเดือน 12 นะฮะโอ้ ออกมาเยอะนะออกมา4ตัวครับก็มีภาคเป็นภาคฮีโร่หมดเลยเป็นใครบ้างก็ดูเอานะครับชุดปัจจุบันนี้ครับผมที่กำลังจะออกขายนะครับภายในปีนี้นะ 2020 ครับผม เดือน 3 แต่มาในไทยก็เดือน 4 เดือน 5 ตอนนี้น่าจะมีน่าจะปลายปลายเดือนนี้นะเพราะว่ามันเลื่อนมามั้งมันเลื่อนมาน่าจะมีการเลื่อนออกมาน่าจะประมาณเดือนเนี้ยตอนเนี้ยน่าจะเริ่มออกมาขายบ้างแล้วนะครับก็ต้องลองดูครับว่าเขาเลื่อนกันหรือว่ามีใครนำเข้ามาขายบ้างแล้วนะครับชุดนี้มีทั้งหมด4ตัวครับผมก็จะเป็นตัวหลักก็จะเป็นโกคูกับเบจิต้าในภาคบูนะที่มันต่อสู้กันที่เป็นเบจิต้าร่างมานะฮะดุเดือดเลยนะอันนี้ ถามว่าสวยไหมผมว่าทำหน้ามาสวยเข้มนะในงาน VS อะตอนนี้ฮะก็มีทั้งหมด 14 ชุดนะครับผมที่กำลังจะออกมานะเพื่อนๆที่ติดตามงาน VS มาก่อนต้องแยกให้ออกก่อนนะว่า VS กับ HG มันแตกต่างกันยังไงไม่ใช่มารวมกันนะมันจะคนละงานกันคนละชื่องานกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูงาน HG กันอีกคลิปต่อไปดีกว่าว่างาน HG ออกมากี่ชุดออกมาอะไรบ้างมีชุดพรีเมียมกี่ชุดชุดธรรมดากี่ชุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบกันว่าขนาดตัวเท่ากันไหมหรือมีอะไรที่แตกต่างกันอีกนะครับก็ลองดูในคลิปต่อไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูฮะเพื่อนๆชอบหรือเปล่ากับงาน VS ตัวนี้นะหรือไม่ก็งาน HG มันก็คล้ายๆกันอะตัวมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันขนาดมันเท่ากันไหมใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปว่าผมจะเอามาวัดขนาดกันดูว่าประมาณไหนงาน HG กับงาน VS นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เตือนก่อนใครเลยนะมันจะเด้งตึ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 ้งเลยนะฮะเราจะได้มาดูกันนะว่าผมทำคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับก็จะพยายามทำหลายๆแนวหลายๆอย่างก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะผมจะไม่อยากให้เพื่อนๆเบื่อไงบางทีมาพูดแต่ โมเดลอย่างเดียวใช่ไหมมันก็อาจจะเบื่อบ้างตอนนี้โปรเจกต์มีเยอะมากนะฮะรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนแล้วเดี๋ยวติดตามเดือน หน้านะฮะเดือนหน้านะเดือนหน้านะครับมีถ่ายงานแน่นอนครับผมข้างนอกสถานที่แต่จะไปที่ไหนนั้นต้องรอดูนะครับงั้นนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมรักกันชอบกันก็กด Subscribe ให้กันนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ